กิจกรรมที่สี่ Teddy Bear Fun Time
สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีค่ะ
ๆ วันนี้คุณครูมีบทท่องชื่อว่าคุณหมีสอนซ้ายขวาให้เด็กๆได้ท่องกันนะคะโดยรอบแรกคุณครูจะท่องให้ฟังก่อนหนึ่งรอบรอบที่สองเราจะมาท่องพร้อมกันนะคะ มีตัวใหญ่เดินมาก้มมองดูเท้าตัวเอง อยากจะรู้ข้างไหนที่เรียกว่าซ้ายที่เรียกว่าขวา หมีชูมือซ้ายขึ้นแล้วโบกไปมา ซ้ายซ้ายแล้วก้าวเท้าไปซ้ายซ้ายหมีชูมือขวาขึ้นแล้วโบกไปมา ขวาขวาแล้วก้าวเท้าไปขวาขวารอบต่อไปให้เด็กๆยืนขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาท่องไปพร้อมๆกันนะคะ มีตัวใหญ่เดินมาก้มมองดูเท้าตัวเอง อยากจะรู้ข้างไหนที่เรียกว่าซ้ายที่เรียกว่าขวาหมีชูมือซ้ายขึ้นแล้วโบกไปมา ซ้ายซ้ายแล้วก้าวเท้าไป ซ้ายซ้ายหมีชูมือขวาขึ้นแล้วโบกไปมา ขวาขวาแล้วก้าวเท้าไป ขวาขวา จากเพลงนะคะ คุณหมียกมือข้างไหนบ้างคะ
ข้างซ้ายค่ะ
กับข้างไหนคะ
ข้างขวาค่ะ
แล้วเด็กๆ ใช้มือข้างซ้ายกับข้างขวาทำอะไรบ้างคะ
หนูใช้กินข้าวค่ะ ใช้จับช้อน หนูใช้ใส่เสื้อค่ะ
ดีมากค่ะ
กิจกรรมของคุณครูมีชื่อว่า Teddy Bear Fun Time กิจกรรมของคุณครูนะคะมีทั้งหมด สาม กิจกรรม
โดยมีผู้เล่นครั้งละสองคน
กิจกรรมที่ หนึ่ง ผึ้งน้อยเข้าคู่ เด็กใส่ปลอกนิ้วผึ้งและรองเท้าผึ้ง โดยเด็กสังเกตตัวผึ้งและสีของปลอกผึ้งกับรองเท้าผึ้ง คือด้านซ้ายสีชมพู และพูดว่าซ้าย
ซ้าย
ด้านขวาสีฟ้า และพูดคำว่า ขวา
ขวา ขวา
เมื่อใส่ปลอกนิ้วผึ้ง และรองเท้าผึ้งถูกต้องจะต่อกันเป็นตัวผึ้งที่สมบูรณ์
ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา
จากนั้นเด็กเคลื่อนไหวประกอบเพลงผึ้งน้อยบินหาเธอ แล้วเดินไปยังกิจกรรมต่อไป
ผึ่ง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 น้อยบินหาเธอ ผึ่ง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 น้อยบินหาเธอ ผึ่งน้อยจ๋า จ๋า เจ้าบินหาอะไร ผึ่งตอบทันใด ฉันบินหาเธอ
กิจกรรมที่สองภารกิจไปหา Teddy Bear เด็กกระโดดสองขาไปทางซ้ายเพื่อเหยียบแผ่นดอกไม้สีชมพู แล้วพูดคำว่าซ้าย
ซ้าย
เด็กกระโดดสองขาไปทางขวาเพื่อเหยียบแผ่นดอกไม้สีฟ้า แล้วพูดคำว่าขวา
ขวา ซ้าย ขวา
จากนั้นเด็กหยิบโหลน้ำผึ้งไปวางบนโต๊ะคุณหมี แล้วจึงเดินไปหลังหุ่นจำลองรูปคุณหมี นำใบหน้าและแขนทั้งสองข้างใส่ในช่องว่าง โดยเด็กใช้มือขวาจับช้อน แล้วพูดคำว่ามือขวา
มือขวา
ใช้มือซ้ายจับส้อม แล้วพูดคำว่ามือซ้าย
มือซ้าย
เด็กใช้ช้อนส้อมตักข้าวสารย้อมสีใส่ในโหลน้ำผึ้งจนหมด จากนั้นวางช้อนบนโต๊ะด้านขวา แล้วพูดคำว่าขวา
ขวา
วางส้อมบนโต๊ะด้านซ้ายแล้วพูดคำว่าซ้าย
ซ้าย
แล้วเดินไปยังกิจกรรมต่อไป
กิจกรรมที่สามจับคู่พาเพลิน เด็กรับบัตรสะสมแต้ม จากนั้นเด็กเดินไปหยิบภาพตัดต่อ ต่อกันเป็นภาพที่สมบูรณ์ครบทุกภาพ ขณะเล่นเด็กหยิบภาพตัดต่อด้านซ้ายและพูดคำว่าซ้าย
ซ้าย
เด็กหยิบภาพตัดต่อด้านขวาแล้วพูดคำว่าขวา
ขวา
เมื่อเด็กเล่นภาพตัดต่อเสร็จสมบูรณ์หนึ่งภาพ ให้เด็กติดสติกเกอร์สีชมพูที่บัตรสะสมแต้มที่มีรูปมือซ้าย โดยเริ่มติดจากนิ้วโป้งมือซ้ายก่อน แล้วพูดว่ามือซ้าย
มือซ้าย
ติดสติกเกอร์สีฟ้าที่บัตรสะสมแต้มที่มีรูปมือขว
โดยเริ่มติดจากนิ้วโป้งมือขวาก่อน แล้วพูดว่ามือขวา
มือซ้าย
มือขวา
ซ้าย
ขวา มือซ้าย
มือซ้าย
มือขวา
มือขวา
ซ้าย
ขวา
มือซ้าย
มือซ้าย
มือขวา
มือขวา
ซ้าย
ขวา
มือซ้าย มือขวา
มือซ้าย มือขวา ซ้าย
ขวา
มือซ้าย
มือซ้าย
มือขวา
มือขวา
เด็กติดสติกเกอร์จนครบตามจำนวนภาพตัดต่อ
กิจกรรมวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ
หนูได้ใส่ปลอกนิ้วปลอกนิ้วผึ้งแล้วก็ใส่รองเท้าค่ะ
หนูได้เออกระโดดแผ่นดอกไม้ค่ะ เหยียบแผ่นดอกไม้ แล้วก็เออกินตักอาหารให้คุณหมี
หนูจับช้อนส้อมแล้วก็ต่อภาพตัดต่อด้วย
แล้วเด็กๆใช้มือซ้ายกับมือขวาทำอะไรบ้างคะ
ใช้เออกินข้าวค่ะ แล้วก็กินขนม
ใช้เขียนหนังสือค่ะ
เก่งมากค่ะ กิจกรรมของครูนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ